มาปิดท้ายกันนะครับในหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาในช่วงสนทนาวันนี้เรากำลังสนทนาเรื่องของโรคมะเร็งไตกับความหวังในการรักษาที่มีการพัฒนากันอยู่อย่างไม่หยุดยั้งนะครับกับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธิติยาสิริสิงหะเดชเทวพรจากหน่วยมะเร็งวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในช่วงที่แล้วครับคุณหมอได้พูดถึงเรื่องที่น่ายินดีที่ว่ามียาที่ไตเนี่ยไม่ขับออก <laughs> แล้วนะฮะในการที่จะรักษามะเร็งไตในขั้นสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้มันลามไปอยู่ส่วนอื่นๆของร่างกาย
ไม่ให้เขาลุกลามมากไปกว่าเดิมใช่ค่ะ
ไม่ให้ลุกลามมากไปกว่าเดิมและยังสามารถที่จะมีชีวิตอยู่ยืนยาวได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้มีความก้าวหน้าในการรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันนะครับคุณหมอครับ
อืม ก็ต้องยอมรับว่าความรู้ในเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับกลไกการเกิดโรคมะเร็งแต่ละอย่างนะคะ
อืม
เป็นตัวผลักดันให้เราสามารถที่จะผลิตยา
อืม
นะคะ ที่มีความจำเพาะต่อการเกิดมะเร็งแต่ละอย่างมากขึ้นนะคะ
อือฮึ ตัวอย่างไตนี่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ
ไตนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะ เราจริงๆไม่ใช่เรานักวิทยาศาสตร์คนอื่นนะคะ
ครับ
ตรวจพบว่ามะเร็งไตนี่เป็นมะเร็งซึ่งต้องอาศัยการเติบโตของเส้นเลือดเนี่ยมากผิดปกติ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ออกแบบยาที่ได้ผลในการรักษาก็จะเป็นยาซึ่งช่วยยับยั้ง
อืม
การสร้างเส้นเลือดของมะเร็งเหล่านี้ค่ะ แล้วก็ในที่สุดทำให้มะเร็งพวกนี้ฝ่อตัวลงไปได้นะคะ
อืม อืมครับ
นั่นก็คือว่าความรู้ในเชิงลึกเนี่ยก็ทำให้การผลิตยาเนี่ยมีความจำเพาะมากขึ้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ป่วยด้วยค่ะ
อือฮึ
นะคะ ก็ต้องยอมรับว่าการที่เราจะมียาหนึ่งตัวออกมาใช้กับคนจำนวนมากเนี่ยก็มีผู้ป่วยที่เป็นอาสาสมัครจำนวนมากเช่นเดียวกันที่ยอมสละเวลาของตัวเองนะคะ
อืมอืม
ที่จะเข้ามาสู่การวิจัยเพื่อให้ได้คำตอบว่ายาแต่ละตัวมีประโยชน์มากน้อยต่อผู้ป่วยคนอื่นๆอย่างไรด้วยค่ะ
อืม ครับนี่คือในระดับสากลหรือในระดับประเทศไทยครับ
ในระดับสากลแล้วก็ตอนนี้ก็ในประเทศไทยของเราเนี่ยโรงเรียนแพทย์หลายๆแห่งนะคะ ก็เริ่มเข้าร่วมกับทางด้านต่างประเทศในเรื่องของการวิจัย
อือฮึ
ทางยานะคะสำหรับโรคต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็งด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผู้ป่วยของบ้านเราหรือว่า
ผู้ป่วยของคนไทยคนไทยเรานี่แหละค่ะก็มีพอสมควรค่ะ
อาสาสมัคร ครับ
นะคะ
อืมซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้
ถูกค่ะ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 
นะครับนำมาสู่วิทยาการความก้าวหน้าใหม่ๆด้วยนะครับตอนนี้ที่กำลังที่กำลังศึกษากันอยู่ที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งไตโดยเฉพาะหรือว่ามะเร็งอื่นๆที่คุณหมออยากจะแชร์กับเราในรายการมีไหมครับ
แน่นอนค่ะ เอ่อคือของพวกนี้แต่ละโครงการเนี่ยบางทีก็มาแล้วก็ปิดเร็วนะคะ
ฮะ
สำหรับมะเร็งไตเนี่ยอย่างของที่รามาธิบดีในช่วงนี้เรายังไม่ได้มีโครงการอะไรนะคะ
ครับ
แต่ว่าหากท่านสนใจหรือว่าเป็นมะเร็งอะไรแล้วคิดว่าอาจจะสนใจเข้าร่วมในโครงการวิจัยต่างๆเนี่ย
อืม
ทางที่อาจจะลองเข้าไปสืบค้นได้ก็อาจจะเข้าผ่านไปทางเว็บไซต์ของสมาคม
ครับ
นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอส ซี โอ
อือฮึ
ดอทโอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ
ครับผม
ตรงนั้นก็จะมีบริเวณซึ่งให้ท่านเขียนกระทู้ถามได้นะคะ
อืมอืม
แล้วก็ทางผู้ดูแลเว็บไซต์ก็จะกระจายคำถามเหล่านั้นเนี่ยให้กับ
อือฮึ
คุณหมอที่ที่อยู่ในสมาคม
อืม
แล้วก็
อืม
ถ้าที่ไหนมีโครงการวิจัยอะไรเราก็อาจจะ
อืม
ติดต่อท่านกลับไปได้นะคะ
ครับ นี่คือมะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทย
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ สมาคมนี้มีบทบาทมีหน้าที่ยังไงครับคุณหมอ
ก็จริงๆการก่อตั้งสมาคมของเราเนี่ยก็ตั้งมาเพื่อการศึกษานะคะเป็นหลักก็คือเราพยายามจะผลิตแพทย์
อืม
ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการดูแลรักษาโรคมะเร็งให้มากขึ้น แล้วก็ภารกิจระยะหลังของเราก็เริ่ม เพิ่มในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็ง
อือฮึ
นะคะให้กับประชากรทั่วๆไปเพื่อที่จะ ให้มีความสามารถในการดูแลตัวเองได้ดีขึ้น
อือฮึ
นะคะให้ห่างไกลจากการเป็นโรคมะเร็ง
อืม
ถึงแม้ว่าเราเป็นหมอรักษามะเร็งเราก็ไม่อยากจะให้มีผู้ป่วยโรคมะเร็งเยอะนะคะนะ
อืมอืมคือทุกมะเร็งนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่มะเร็งไต
ใช่ค่ะทุกๆมะเร็งค่ะ
ทุกอย่าง ครับอืม
ค่ะก็ก็เราก็พยายามเผยแพร่ความรู้มากขึ้นนะคะ
ฮะ ครับครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ พัฒนาการของสมาคม แล้วก็สิ่งที่เป็นผลตอบรับจากการมีสมาคมเช่นนี้
ก็
อ่า เราตื่นตัวกันมากขึ้นไหมครับ ผู้ป่วยมีความรู้ความเข้าใจหรือว่า
คือหมอคิดว่าตอนนี้ผู้ป่วยเองก็ก็มีความตื่นตัวด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่มี
ฮะ
สมาคมอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้ป่วยอาจจะสามารถ ค้นหาความรู้เพิ่มเติมได้
อืม
โดยผ่านแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆนะคะเพราะต้องยอมรับว่าข้อมูลทางการแพทย์หลายๆอย่างเนี่ย ถ้าค้นคว้าเองก็จะต้อง ใช้วิจารณญาณในการในการเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยอยู่บ้างพอสมควรนะคะมีทั้งข้อมูลซึ่งอาจจะมีความแม่นยำรวมไปถึงข้อมูลซึ่ง
อืม
มีความแอบแฝงอยู่ในนั้นได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสมาคมของเราก็หวังว่าจะเป็นตัวกลางที่อย่างน้อยช่วยไขข้อข้องใจหรือให้ความกระจ่างแก่ผู้ป่วยที่อาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งมากขึ้นค่ะ
อือฮึอือฮึอือฮึ อืม ครับ ปัจจุบันผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้มากน้อยแค่ไหนบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วก็เรียกว่าระบบสาธารณสุขของเราก็ก็ไม่แย่เลยแหละนะคะนะ
ฮะ
มะเร็งจำนวนมากเนี่ยได้รับการรักษาเท่าเทียมมาตรฐานใกล้เคียงต่างประเทศทีเดียว
ครับ
นะคะแต่ก็แน่นอนมันก็ก็มีข้อจำกัดในทุกๆอย่างนะคะในบางอย่างนะคะ
อืม
เพราะว่าการรักษาบางชนิดก็อาจจะเป็นการรักษาซึ่งทันสมัยมากเราก็มีค่าใช้จ่ายสูงมากใช่ไหมคะ
อือฮึ
ก็อาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับผู้ป่วยทุกๆคนนะคะ
อืม อืม
แต่ก็อยากจะให้ผู้ป่วยมั่นใจว่าแพทย์ที่รักษาท่านแต่ละคนเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลท่านเต็มที่
อืม
นะคะเท่าที่ข้อจำกัดที่มีอยู่พึงกระทำได้อะค่ะนะคะ
ครับแต่ผู้ป่วยเองก็มีส่วนในการให้ความร่วมมือกับแพทย์ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องยังไงครับ สำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่คุณหมออยากจะเห็นความร่วมมือจากผู้ป่วยเป็นพิเศษ
ก็ ส่วนใหญ่ก็ตรงไปตรงมาก็คือว่า
ในด้านไหนบ้าง
มาตามแพทย์นัดใช่ไหมคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ทำที่เราช่วยแนะนำไป
ง่ายสุดแต่ว่าผิดเยอะสุดใช่ไหมฮะ
ก็ก็ลำบากค่ะก็ก็เห็นใจเพราะว่าเข้าใจว่าบางครั้งก็มีหลายปัจจัยนะคะ คือบางครั้งเราก็มองว่าผู้ป่วยน่าจะมาหาเราได้
อืม
แต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาจริงๆ ก็มีปัจจัยหลายอย่าง ซึ่งอาจจะทำให้การเข้ามาของเขาลำบากเขาไม่ได้ตั้งใจจะไม่หาไม่มาหาเราใช่ไหมคะ
อืม อืมอืม
แต่สิ่งซึ่งคิดว่าสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าอยากให้ผู้ป่วยเนี่ยมั่นใจในคุณหมอที่ดูแลตัวเอง
อืม
นะคะแล้วก็ยอมที่จะพูดคุยกับคุณหมออย่างเปิดอก
อืม
นะคะ เราเจอคนไข้บางรายเนี่ย รับการรักษาอยู่แล้วก็เกิดไม่สบายอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากยาหรืออะไรพวกนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่กล้าที่จะปรึกษาแพทย์กลับไปปรึกษาคนอื่น ซึ่งไม่ใช่แพทย์
อืม
ใช่ไหมคะเราก็ได้รับคำแนะนำซึ่งถูกบ้างผิดบ้างมา
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณหมอที่ดูแลล่ะค่ะจะเป็นคนซึ่ง ให้ข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยนะคะนะและมีข้อสงสัยมีอะไรซึ่งคิดว่าเป็นผล
อืม
ข้างเคียงจากการรักษาที่ตัวเองไม่สบายตัวก็ขอให้บอกให้คุณหมอทราบนะคะคุณหมอทุกคนก็ยินดีที่จะปรับปรุงนะคะหาวิธีการดูแลรักษาที่ทำให้ท่าน
อืม อืม
มีผลกระทบจากการรักษาน้อยที่สุด
ครับ
นะคะนะมันก็เป็นเรื่องของการพูดคุยใช่อาจจะกลัวหมอโกรธ
ไม่กล้าบอกกับคุณหมอโดยตรง ก็ไปบอกในเว็บไซต์ก็ได้ป่ะฮะ
เว็บไซต์ก็อาจจะอาจจะก็ไหนๆก็เจอคุณหมอแล้วก็บอกตามตรงนะคะนะเพราะว่าการพูดคุยต่อหน้ากันก็แน่นอนก็ได้ได้ถามไถ่อะไรเพิ่มเติมได้ดีกว่าการเขียนในเว็บไซต์ใช่ไหมคะ
ฮะ อืมครับครับครับกิจกรรมของ สมาคมน่าจะมีส่วนช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับในการที่จะ
ก็
break the ice ตรงนี้ใช่ไหมฮะทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่างกลุ่มหมอกับผู้ป่วยไหมฮะ
คือต้องยอมรับว่าเราไม่ได้มี การจัดประชุมผู้ป่วยอะไรบ่อยมากนะคะนะ
ครับ
ก็ทำเป็นครั้งคราวนะคะ
อืม
นั้นในช่วงซึ่งทำก็แน่นอนค่ะผู้ป่วยก็มีโอกาสที่จะได้เข้ามา สอบถามนะคะนะหรือพูดคุยกับเราได้มากขึ้น แต่ว่าก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดก็เว็บไซต์ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง
อืม
หรือว่าจริงๆก็ท่านก็ควรจะคุยกับแพทย์ที่ดูแลท่านนะคะ
ครับ
นะคะอันนั้นก็เป็นเป็นบุคคลที่ใกล้ตัวท่านที่สุดนะคะที่จะให้ข้อมูลได้นะคะนะ
ครับ ครับครับกิจกรรมของสมาคมที่คุณหมออยากจะพูดถึงที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ชมรายการของเราเนี่ยฮะ
อืม ก็เราก็จะมีกิจกรรมให้ความรู้สัญจรนะคะซึ่งมักจะ
ครับ
ควบไปกับการประชุมของราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะคะ
ครับครับ
หมอเข้าใจว่าในปีนี้อาจจะมี สองจังหวัดมั้งคะทางภาคเหนือหมอจำจังหวัดไม่ได้นะคะนะแต่ก็ส่วนใหญ่เวลาที่เราจะมีจัดประชุมเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
ผ่านทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันค่ะค่ะ
ครับครับอยากจะฝากอะไรถึง ผู้ชมไหมครับ ที่จะทั้งที่เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งแล้วกับผู้ที่ยังไม่เป็น
ค่ะ
แล้วก็มีวิธีการป้องกันดูแลตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งเนี่ยครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ก็คง สองสาม อย่างนะคะ
ครับ
อันแรกเลยก็อยากให้เข้าใจว่ามะเร็งเนี่ยหลายอย่างป้องกันได้นะคะนะ เรามีวิธีดูแลตัวเองไม่ให้เป็นมะเร็งได้นะคะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการเลี่ยงการสูบบุหรี่
อืม
การฉีดวัคซีนสำหรับป้องกันมะเร็งนะคะ วัคซีน ตับอักเสบไวรัสบีซึ่งฉีดในเด็กแรกเกิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อือฮึอือฮึ
ปัจจุบันก็มีวัคซีนสำหรับมะเร็งปากมดลูกด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม
การดูแลเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินอาหารนะคะการควบคุมน้ำหนักพวกนั้นก็เป็นมาตรการซึ่งเราทำเพื่อป้องกันโรคได้นะคะ
อืม อืม
อันที่สองก็คือว่าหากท่าน ไม่สามารถจะทำอย่างทั้งหมดได้ที่บอกมาได้นะคะแล้วก็กังวลในเรื่องของการเป็นมะเร็งก็ต้อง เข้าใจว่าเราก็มีวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งได้เหมือนกันในสำหรับบางโรคนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย วัยที่เหมาะสมเนี่ยมะเร็งบางชนิดสามารถตรวจหาในระยะซึ่งยังเป็นระยะแรก
อืม
ที่มีโอกาสหายขาดได้
อือฮึ
เช่นมะเร็งเต้านมนะคะมะเร็งปากมดลูก
อืม อืม
มะเร็งลำไส้ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นมะเร็งหลักๆซึ่งเราแนะนำเรื่องของการคัดกรองนะคะ
อืม อือฮึครับ
แล้วท้ายที่สุดสำหรับท่านซึ่งเป็นมะเร็งแล้วก็อย่าหมดกำลังใจ
ครับ
นะคะ มะเร็งหลายอย่างในปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ผลดีขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆค่ะ
ครับ
นะคะนะก็ขอให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตแค่นั้นเองค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเรียนเชิญคุณหมอได้ทุกโอกาสเลยนะครับ ในรายการขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงธิติยาสิริสิงหเดชเทวพร จากหน่วยมะเร็งวิทยาภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ คุณหมอไม่ได้มามือเปล่านะครับ วันนี้มีหนังสือมา สอง เล่มอย่างละ ยี่สิบห้า เล่มมาแจกให้กับคุณผู้ชมในรายการนะครับ โทรศัพท์ขึ้นมาได้ โทรศัพท์เข้ามาได้ทางหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ หนังสือสองเล่มก็คือทำความรู้จักกับโรคมะเร็งกันเถอะ และทำความรู้จักกับยาเคมีบำบัดนะครับ โทรศัพท์กันเข้ามาแล้วทีมงานจะติดต่อกลับไปสำหรับ ห้าสิบ ท่านแรกนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ สมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์พรีมานวัตกรรมยาเพื่อสุขภาพสุขภาพที่ดีกว่านะครับ ติดตามชมช่วงต่อไปของรายการนะครับ ส่วนผมวารินทร์ สัจเดวกับช่วงสนทนาในรายการหนี้แผ่นดิน สุขภาพดีกับพรีมากลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันอังคารนะครับ สวัสดีครับ